สวัสดีครับ ผมปริญญาตันติสุข ก่อนอื่นก็ขอ ขอบคุณ นะฮะ รองศาสตราจารย์ศรีวรรณเจนหัตถการกิจ เจ้าของโครงการ Art for Earth นะฮะที่จัดกิจกรรมให้เรา มาร่วมชุมนุมแล้วก็ปฏิบัติงานศิลปะในหัวข้อนี้ หัวข้อนี้เป็นประเด็นสำคัญ นะฮะ ใน ระยะหลัง เราก็พบว่าเรามีหายนะมีวิบัติเกิดขึ้น มากมายแล้วก็ ถี่ เข้ามารวดเร็ว ทั้งอัคคีภัย อุทกภัย แผ่นดินไหว มลภาวะ PM 2.5 อากาศเป็นพิษ คนเราเจ็บป่วยมากขึ้นมากขึ้น นอกจากภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองแล้ว ยังมีภัยสำคัญที่เกิดจาก มนุษย์ ที่สร้างขึ้น ไม่ว่าจะภัยสงคราม แม้ว่าสงครามนั้น จะอยู่อีกดินแดนหนึ่ง แต่ปัจจุบันโลกก็ใกล้ชิดกัน ผลกระทบมันก็ตามมา สงครามที่เกิดขึ้น ทำลายชีวิตมนุษย์ทำลายความรัก ทำลายความเอื้ออาทร นอกจากนั้น ใน การทำสงคราม ก็ส่งผล ให้ธรรมชาติ เสียหายรุนแรงไปด้วยอีกเหมือนกัน เราทุกคนเป็นชีวิตเล็กๆที่อยู่ในโลก อยู่ในกระแสพวกนี้ก็โดนผลกระทบแน่นอน อีกภัยหนึ่ง ซึ่งถี่ขึ้นเรื่อยๆก็คือภัยทางด้านจิตใจ มนุษย์เราเห็นแก่ตัวมากขึ้นมากขึ้น มีความต้องการมีความอยากได้มากขึ้น มีการบูลลี่กัน มีการหลอกกันเราไม่รู้อะไรจริงอะไรเท็จ เราสูญเสียเงิน ไปครั้งละ มากมาย นะฮะอันนี้ก็คือผลหายนะ ประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าศิลปินตระหนักแล้วก็ ในระยะ 2-3 ปีหลังนี้ ได้นำมาเป็นประเด็นในการทำงาน หลายคน นะฮะ ทั้ง ตะวันตกและก็ตะวันออก ก็ดีใจที่โครงการนี้จัดขึ้นโดยตระหนักในหัวข้อนี้แล้วก็ทำให้เรานอกจากจะมีโอกาสมาพบหาสมาคม ได้เจอ ทั้งอาจารย์ได้เจอทั้ง พี่น้องได้เจอทั้งเพื่อนใหม่ๆศิลปิน และยังให้ความรู้จากวิทยากร อีก3ท่าน ที่มาเปิดประเด็น และให้ข้อมูล ซึ่ง มีผลกระทบอย่างจริงจัง และเรียกร้องให้เราเริ่มต้นทำจากตัวเราเอง ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันก็ต้องเป็นอย่างนั้น เรา พยายามเผยแพร่ ความคิดต่างๆ แต่สุดท้าย มันต้องเริ่มจากตัวเราก่อน เป็นเบื้องต้นเริ่มจากปลูกต้นไม้เล็กๆในบ้านนะฮะ เห็น สัตว์ต่างๆแล้วมีเมตตา นะฮะ ผมคิดว่าการตระหนักอันนี้ ก็จะช่วยขึ้นทำคนละไม้คนละมือ อีกประเด็นหนึ่ง อาจจะ เราแต่ละคนพยายามที่จะทำมาเป็นแมสเป็นมวลเช่นการขับเคลื่อนในโครงการนี้มีศิลปินมา หรือคนอื่นที่มาร่วมกิจกรรมได้ถ้าจำตัวเลขไม่ผิดก็คือ111คน นะฮะซึ่ง อาจจะดูว่ามากกับการจัดกิจกรรมแต่จริงๆแล้วถ้าเทียบกับ การเผยแพร่ข่าวนี้ออกไปข้างนอก มันมากพอหรือยัง ซึ่งเดี๋ยวนี้การสื่อสารมีเครื่องไม้เครื่องมือมาก คนเมื่อก่อน 1,000 คนแล้วมี10คนที่ อาจจะ เป็นอีกด้านหนึ่งเป็นเนกาทีฟแต่เดี๋ยวนี้คนมากขึ้น10คนกลายเป็นหมื่น แม้ว่า1,000คนจะกลายเป็นแสนหลักล้านและแต่ว่ามีการสื่อสารการแพร่กระจายออกไปเพราะฉะนั้นความคิดในแง่ลบหรือการเห็นแก่ตัวหรือการ ทำเพื่อประโยชน์ตนมันก็ขยายมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามโครงการนี้ก็น่าจะเป็นโครงการเริ่มต้นที่ดีแล้วก็ต้องหา สมาชิกเพิ่ม หา ผู้ที่จะสนับสนุนเพิ่มซึ่งผมคิดว่า ก็ดีใจที่ เห็นผู้สนับสนุนโครงการนี้มีมากมายหลากหลาย ซึ่งควรจะมากกว่านี้ ควรจะช่วยในโครงการนี้ต่อไปให้มากกว่านี้ นะฮะ โครงการนี้น่าจะขยายต่อ อาจารย์ศรีวรรณทำแล้ว ถ้าทุกภาค ทำขึ้นอีก อีสาน ใต้ หรือจังหวัดทางเหนือซึ่งก็มีอีกหลายจังหวัดมีศิลปินทั่วประเทศ ขยับทำขึ้นอีก ก็จะเป็นแมสใหญ่ ช่วยเหลือกันนะฮะ ผมก็คิดว่าต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง กับขอบพระคุณที่ได้มาเจอ อาจารย์ที่เคารพนับถือ นะฮะเจอเพื่อนๆเจอพี่น้องศิลปิน ต้องขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังด้วย ที่อาจ มาสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นอาหารไม่ว่าจะเป็นช่วยงานจัดระบบ งานนี้ไม่ง่าย มีรายละเอียดมาก นะฮะ ขอบคุณสื่อ ที่จะช่วยเผยแพร่ต่อไปนะครับ ก็ คงเท่านี้ก่อนขอบคุณครับ